สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้มปนัดดา ลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ มื้อนี้วันที่ 27 เป็นวันที่เราก็ต้องเข้าบ้านพักอีกนะคะ มื้อนี้อ้ายกลับมาบ้าน นี่พี่ชายหนู กลับมาบ้านเพราะไปเฮ็ดงานมานะคะ ก็เลยได้กลับมา มาเฮ็ดหยังขนของขึ้นซอย แล้วเบิ่งไก่มันขึ้นไปเหยียบทั้งรถ แบบลอยเต็มอยู่ค่ะ นี่สิบอกว่าอากาศฝนโปรย ตกเบิดมื้อค่ะ เมื่อวานนี้ก็ตกแฮงๆ มา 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 น้องหมา โอ้ย เฮ้ย มาแล้วพ่อ ค่ะ บัดนี้ให้เอาของขึ้น อันนี้ก็ของหนู เอาปิดหยังไว้เบิดแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นพวกเสื้อผ้า อันนี้เป็นทิชชงทิชชู่ แนวอาบน้ำนะคะ แล้วก็ไดร์เป่าผม วิตามิน แล้วก็น้ำยาซักผ้า แล้วก็หยังวะ พวกเครื่องครัวนะคะ เครื่องครัวก็มีหยัง หม้อไฟฟ้า มีถ้วยจานช้อน น้ำยาล้างจานนะพวกนี้นะคะ แล้วก็เสื้อผ้า ความจริงบ่เบิดแล้วหนูเอาออกไปซักไปอบแล้ว อีกตะกร้าหนึ่งอยู่ข้างนอก เขาออกไปจั่งไปเอานะคะ ฝนโปรย แต่หนูบ่แน่ใจว่าตอนนี้สารคามฝนโปรยบ่ อันนี้พ่อหัวแต่มาจากเฮ็ดงานได้จ้ะ แล้วก็มาเอาของขึ้นรถ ความจริงเพิ่นนัด 10 โมงแล้วบัดนี้ พ่อหัวแต่เลิกงาน พอมันบ่มีคนพาหนูไป หนูก็เลยต้องรอพ่อก่อน ก็เลยได้ไปบายบายนะคะ แล้วตอนนี้อยู่โดมพุ้นน่ะ อีซ้อมกันอยู่ น่ะ อีพากันซ้อมเต้นอยู่เด้อจ้ะ แน่ เป็นผัวเพิ่นแล้ว อยากออกไปย่างหลาย แต่ย้านหมากระโดดใส่ ฝนโปรย เวลานี้นะคะ บรรยากาศดีดี นี่ก็เป็นข้างบ้าน อันนี้คือเอาไว้กรองน้ำฝน กรองน้ำฝน ต้นบักนาว แล้วเบิ่งทางค่ะ มันก็ไปไฮ่นา ก็จะไปไฮ่นาอีกแล้ว ออกแม่ เฮ้ย ไปปิดกระเป๋าแล้วเอามาขึ้นรถไว้เด้อค่ะ เออ มาถ่ายคลิปให้เขานะ ค่ะ หนูไปเอาอันนี้มา ไปเอาผ้ามาค่ะ ดูกล้องมันบ่เห็น เอาก็สิ อันนี้ของพ่อแม่ อันนี้เอาไว้นี่นะคะ ของหนูอันใด หนูเอาเสื้อผ้าไปหลายหลาย ย้านบ่พอเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีการรบกันระหว่างเขมรกับไทยเนาะค่ะ พ่อพ่อแม่ ช่วงนี้ก็พาพ่อแม่พากันติดตามข่าวเนาะค่ะ ก็เลย ก็ขอส่งแรงใจให้กับทางทหารชายแดนทุกๆ ท่านนะคะ ขอส่งกำลังใจให้เด้อค่ะ เพราะว่าเขตที่ถืกก็สิมีนี่ อยู่ไสก็ล่ะ เขตที่ถืกก็สิอยู่แถวสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษเนาะค่ะ แล้วก็อุบลเนาะ หม่องที่ถืก ก็ขอส่งกำลังใจให้พ่อๆ แม่ๆ เด้อค่ะ ในเสื้อหยัง พ่อๆ แม่ๆ ที่อยู่ทางติด ทางเขตพื้นที่ที่อันตรายนะคะ ขอส่งกำลังใจให้พร้อมเด้อค่ะ ก็เสื้อผ้าหนูทั้งเบิดได้หลายเติบเลยนี่ แล้วก็เอากีตาร์ไป พัดลม เยอะแยะค่ะ เอากีตาร์ไปดีดเพื่อ มีคนจ้าง มีคนจ้างให้ดีดกีตาร์ร้องเพลงให้เด้ เราต้องใช้ทุกเวลาให้เป็นประโยชน์ <laughs> หยอกเลยค่ะ ดีดฟรี ดีดฟรีค่ะ มีเสื้อกันหนาว ฮ้อนแท้วะ ขอเครื่องอบมาฮ้อนมากเลยค่ะ ซิปนี้ยังฮ้อน พ่อกับแม่ก็สิไปอยู่นำก่อน คือมื้อนั่นล่ะค่ะ สิไปอยู่นำก่อน ประมาณ 2-3 มื้อ ต้องเบิ่งลาดเลา มื้อสองมื้อ สามมื้อนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าพี่แดนวงหนึ่งก็คงอีพากันมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็น่าสิมีแค่วงสองและที่อยู่ เอาหัวเขียวน้องไปอ่อยไฟ คันป่าเมียมา น้องเป็น โอ้ย เสียหาย <laughs> เอาไว้แม่ก็ปานนี้แหละค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้หนูขออนุญาตปิดคลิปนะคะ ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ ที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ ไว้พ้อกันตอนถึงโดมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย